สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้โทรศัพท์ Samsung ด้วยการเล่นแอป สอง แอปไปพร้อมกันนะคะ วิธีการสมมติว่าถ้าเราจะเล่น Facebook กับ YouTube พร้อมกันนะคะ สมมติเรากดเข้าไปใน Facebook ก่อนนะ แล้วทีนี้เราอยากเล่น YouTube ล่ะทำไงให้เรากดไปกดกลับไปที่หน้าจอหลักแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ให้เรามาเลื่อน ขึ้นทางซ้ายนะคะ ให้มันเป็นแอปแบบนี้ มันก็จะขึ้นแอปที่เราเคยเปิดไว้นะคะ แล้วสมมุติว่าเราจะเล่น Facebook กับ YouTube ทำไง ให้เรา เอามือไปจิ้มที่ ตัวไอคอนตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่ เปิดในมุมมองแยกหน้าจอค่ะ เปิดในมุมมองแยกหน้าจอ ทีนี้เขาก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็คือจะมีเส้นแบ่ง แอปไว้ให้เราแล้วเนี่ยสองทางนะคะ แอปด้านบนก็จะเป็น Facebook นะคะ แล้วด้านล่างเราก็มาเลือกหาได้เลยค่ะว่าเราจะเล่นแอปอะไร นี่นะเล่นได้หมดเลย Twitter หรือว่าจะแต่งรูปนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาหา YouTube นะคะ เราก็กดไปแอป YouTube เนี่ยค่ะ ก็จะเด้งมาที่แอป YouTube แล้ว อ่าเราก็สมมุติว่าเราจะ ดูคลิปไหนก็ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดไว้ก่อน แล้วสมมุติว่าเราจะเล่น Facebook แล้วก็ไปเลื่อนเล่นด้านบนได้เลยนะคะ แล้วก็เส้นแบ่งตรงกลางตรงนี้เราก็สามารถเลื่อนขึ้น หรือว่าเลื่อนลงก็ได้นะคะ อยากให้แอปไหนใหญ่ เราก็เลื่อนได้เลย สมมุติว่าเราอยากเล่น เฟซบุ๊กให้มันใหญ่ๆหน่อยเราก็เลื่อนลงมานะคะ ตัวด้านล่างมันก็จะขยายเล็กลงแบบนี้นะ มันแต่ว่ามันก็พอดีกับจอที่ แสดงวิดีโอพอดีเลยประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถ เล่น Facebook ไปด้วยแล้วก็ดู YouTube ไปด้วย สมมุติว่าเราจะฟังเพลงดู เอ็ม วี หรือว่าดูดูหนังอะไรต่างๆนะคะ ก็สะดวกมากเลย เราก็สามารถเล่น เล่นไปด้วย แล้วก็ดูไปด้วย แอปอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ ถ้าใครที่ใช้ Samsung อยู่ก็สามารถลองไปทำตามดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ